สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ ก็คือเมื่อวานเนี่ยผมได้ไปอ่านเจอคอมเมนต์นะครับผมประมาณ 10 คอมเมนต์ได้นะฮะ ก็คือน้องๆเนี่ยขอมานะครับผมบอกว่าให้พี่ไม้เนี่ยแต่งรถพี่นอนนททักให้ดูหน่อยครับ ก็ผมได้ไปดูคลิปพี่นอนนททักมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นคลิปล่าสุดเลยนะครับผม ผมก็ได้ไปจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าพี่นนท์มาดูนะครับผมก็ขออนุญาตพี่เขาด้วยนะครับ ก็จะเหมือนแค่ไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากส่วนหัวกันก่อนเลยนะฮะเราจะเริ่มที่กันชนนะครับผมรู้สึกว่ากันชนนี้จะเป็นลายสีฟ้านะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาหาลายกันชนก่อนเลยอันดับแรก อ่ะตรงนี้ไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราหาลายกันชนก่อน รู้สึกว่าบังฝุ่นด้านหน้านี้ไม่มีนะครับผมอ่ะพี่ได้ไปดูมาแล้วนะครับผมไม่มีนะฮะจะมาเถียงว่าเอ้ยพี่ไม่มีบังฝุ่นอะไรประมาณนี้ไม่ได้นะทุกคน พี่ไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำการบ้านมาเรียบร้อย กันชนเนี่ยจะเป็นลายสีฟ้านะครับแบบนี้นะฮะอ่ะนี่แบบนี้นะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็ไฟเนี่ยมันจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะกรอบไฟอ่ะทุกคนนึกออกไหมกรอบไฟสีขาวๆนะครับโอเคนะฮะ ก็เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวข้ามไปก่อนรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้นะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นกรอบไฟสีขาวๆแบบนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมจุดต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้านะฮะกระจังหน้านี้รู้สึกว่าจะเป็นโครเมียมนะครับอ่ะนี่ครับแบบนี้เลยนะฮะผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นโลโก้นะครับแล้วก็สติกเกอร์หน้ารถนะครับผมก็ได้ไปดูมาแล้วแหละนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้นะครับผมนี่เลยครับนี่แบบนี้เลยนะครับผมมีเลข60อะไรแบบนี้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีสติกเกอร์รถพ่วงสีเหลืองๆแบบนี้ด้วยนะครับผมนี่ฮะเหมือนจริงเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ ตรงที่จับนะครับผมรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบว่าประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็กระจกนะครับผม นี่เลยครับผมกระจกผมมีตามแบบเป๊ะๆเลยนะครับ เป็นไงครับทุกคนบอกแล้วนะครับเราไปทำการบ้านมาเรียบร้อยนะฮะ ลำดับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นี่จะเป็นสติกเกอร์ชื่อช่อง YouTube ของพี่นนท์นะครับ นี่เลยครับผมแบบนี้นะฮะอันนี้คือแบบเป็นสติกเกอร์ที่แบบว่าเหมือนเป๊ะๆเลยนะครับดูโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหมวกนะครับผมหมวกนี่จะมีไฟแบบว่าเป็นไฟหลอดด้านบนด้วยนะเดี๋ยวผมหาหมวกก่อน นี่เลยครับผมเป็นไงฮะ นี่ครับก็จะมีหลอดไฟแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไม่มีไฟปัตตาเน่หรือว่าไม่มีไฟตรงนี้เลยนะฮะมีแต่ไฟหลอดแบบนี้นะครับผมอันนี้ผมไปดูคลิปล่าสุดมาเลยนะทุกคนนะไอสติกเกอร์ภาษาอังกฤษนี่ก็เหมือนนะทุกคนบอกเลยนะครับว่าเวอร์ชันนี้หล่อมากๆนะครับ โอเคนะครับผมส่วนที่เหยียบดีรู้สึกว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับผมเจอละนะฮะ โอเคบังฝุ่นด้านหน้าไม่มีนะครับมีแต่ด้านหลังนะเอ้ยตรงนี้ไม่มีบังฝุ่นดีกว่าหมายถึงตัวรถเนี่ยไม่มีบังฝุ่นนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับผมเป็นสีดำนะครับตรงนี้นะฮะรถพี่นนท์นี่จะออกแนวเดิมๆนะครับผมแต่งไม่มากนะครับแต่งแบบเรียบๆนะครับผมพอดีพองามนะฮะ โอเคนะครับผมแล้วก็ถังลมนะครับถังลมผมก็ได้ไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ท่อนี้จริงๆแล้วท่อจะเป็นท่อชี้ขึ้นด้านบนนะครับแต่ว่า ตัวรถเวอร์ชันเนี่ยตัว mod เวอร์ชันเนี่ยมันไม่มีนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหาว่าพี่ไม้แต่งไม่เหมือนอีกนะครับ โอเคนะครับผม ชุดหม้อลมนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นหม้อลมแบบเดิมๆเลยนะ แต่ว่าทุกคนเดี๋ยวนะมันจะมีแบบว่า ยางอะไหล่ด้วยนี่ครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็จะมีตู้ไฟด้วยนะครับรู้สึกว่านะด้านหลังไม่มีไฟแบบนี้นะเนี่ยไฟตัวเนี้ยไม่มีนะครับ เรากาวออกไปเลย เดี๋ยวเราจะใส่ตู้ไฟเลยนะครับ ใช่หรือเปล่าหรือว่ามีแบบเดียวผมก็ไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนหาดูก่อน รู้สึกว่าจะเป็นของตัวนี้นะทุกคนเนี่ย จะมีแบบว่ามีท่อด้วยนะครับผมแต่ว่าเป็นท่อแบบไหนวะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นท่อแบบไม่ใช่ไทเทเนียมนะหรือเปล่าเนี่ยเป็นท่อแบบเนี้ยนะครับ โอเคนะครับผมนะ อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับต่อไปนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะเอ้ยเดี๋ยวผมใส่บังฝุ่นก่อนดีกว่าเอ้ยกรอบไฟเราไม่ได้ใช้นะครับชุดหม้อลมนะครับผมรู้สึกว่าจะมีไหมน่าจะมีอยู่แหละทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่แบบเดิมๆไปแล้วกันนะครับ โอเค แบบนี้นะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิ โอเคครับผม เป็นแบบว่าแบบเดิมๆนะทุกคนไม่มีโครเมียมนะฮะ แล้วก็บังฝุ่นเนี่ยผมหาบังฝุ่นไม่เจอตอนเนี้ย อันนี้เป็นบังฝุ่นเดิมโรงงานนะฮะหายากจริงๆเลยโอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนของรถพี่นนท์เอ้ยของพี่นนท์นี่ไม่ใช่แผ่นเดียวของพี่นนท์จะเป็นแบบแยกนะฮะ นี่ครับแบบนี้เลยครับผมเป็นแบบแยก2แผ่นแบบนี้นะครับโอเคนะครับผมมาต่อที่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายรู้สึกว่าจะเป็นไฟท้ายแบบเป็นแท่งยาวๆนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตหาดูก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่านะฮะ รู้สึกว่าไม่น่าจะมีนะทุกคนนะเฮ้ย มีอยู่ครับผมนี่เลยครับ นึกว่าจะไม่มีอยู่แล้ว นึกว่าจะไม่มีแล้วนะฮะอยู่สุดท้ายเพื่อนเลยนะครับ โอเคนะฮะใส่ไปเลยครับผมอันนี้คือแบบว่าไฟท้ายนี่เหมือนเป๊ะๆเลยนะฮะป้ายทะเบียนมีไหมวะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะรู้สึกว่าจะไม่มีป้ายทะเบียนนะครับ เวอร์ชันนี้น่าจะไม่มีป้ายทะเบียนนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ล้อนี้รู้สึกว่าจะเป็นล้อไม่ค่อยเงาสักเท่าไหร่นะทุกคนนะกระทะนี่ออกเวลๆนิดนึงนะทุกคนไม่ถึงกับหมองมากนะครับ เป็นสีแบบว่าสีแบบเงาๆนิดนึงแต่ว่าไม่เงามากนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีอันไหนเหมือนนะฮะ มีแต่แบบเงานะครับเอ๊ะหรือว่าเราจะใส่แบบเงาไปเลยวะจะได้แบบว่าจบๆไปเลยนะฮะ โอเค ใส่แบบเงาไปเลยไหมรู้สึกว่ากระทะนี่มันจะเป็น แบบนี้นะครับผมหรือเปล่า เฮ้ยนี่แบบนี้นะฮะใช่ใช่กระทะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยตามรูปเป๊ะเลย นี่ครับแล้วก็น็อตนี่จะเป็นน็อตเงานะครับ นี่แบบนี้นะครับผมโอเค ส่วนตรงกลางนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีดำนะ ไหนดูสิ รู้สึกว่าจะเป็นสีดำๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมต่อไปก็จะเป็นล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็จะเป็นคล้ายๆกันเลยนะครับผมเป็นล้อกระทะรุ่นเดียวกันนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้นะทุกคนนะ โอเคครับผม น่าจะเหมือนแล้วนะเอ้ยผมลืมใส่น็อตตรงนี้ เป็นน็อตเงานะฮะเฮ้ยผมลืมใส่ถังน้ำมันนะเนี่ย วิ่งงานไม่มีถังน้ำมันนี่ตายห่ากันพอดีโอเคใส่ถังน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันสีดำนะครับทุกคนโอเคนะครับเหมือนยังผมคิดว่าน่าจะเหมือนสุดแล้วนะโอ้โหเวอร์ชันนี้คือแบบผมแต่งเหมือนสุดแล้วนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยผมแต่งเป็นเวอร์ชันเก่าด้วยแล้วก็เป็นเวอร์ชันแบบว่าไม่ตรงปกอะนึกออกไหม <laughs> เป็นเวอร์ชันไม่ตรงปกนะครับส่วนภายในนี้ ผมไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะทุกคนเดี๋ยวผมดูแป๊บ น่าจะมีที่หุ้มพวงมาลัยนะสีอะไรไม่รู้นะผมก็ลืมดูนะครับ อันนี้ผมลืมดูจริงๆนะ แล้วก็ภายในนี้รู้สึกว่าจะออกเดิมๆนิดนึงนะครับน่าจะใช่นะเดี๋ยวภายในผมเอาเดิมๆไปละกันนะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับผมลืมอะไรอีกหรือเปล่าครับทุกคน ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผมถ้าผมลืมแต่งอะไรไปนะลืมไฟเลี้ยวตรงประตูนะครับ ไฟเลี้ยวตรงประตูผมก็ลืมไปเลยเป็นแบบนี้นะครับผมไฟเลี้ยวตรงประตูเป็นแบบนี้นะฮะไม่รู้ว่าเหมือนหรือเหมือนแหละ <laughs> ใส่ไปก่อนนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเหมือนแล้วนะทุกคนนะอ๋อผมลืมตรงนี้ นี่ครับผมลืมตรงนี้ลืมตรงนี้ ไม่ผมว่าผมลืมอะไร โอเคครับ ชุดอะไรนะเขาเรียกอะไรนะตรงนี้น่าจะเป็นกองหรือเปล่าแล้วก็ที่เติมน้ำตรงนี้นะครับโอเคนะครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับผมรถพี่นนท์ทักนะครับผมเหมือนไม่เหมือนก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม ตั้งคะแนนไว้ที่10คะแนนนะครับทุกคนให้กี่คะแนนก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม10 เต็ม 10 หรือว่า5เต็ม 10 อะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะให้คะแนนกันได้นะครับผมคะแนนเต็ม10นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราใส่เครื่องไปก่อนนะครับผมลืมใส่เครื่องนะฮะ นี่ครับผม โอเคนะครับ ไป confirm เลย โอเคครับออกไปดูรถด้านนอกกัน มาแล้วครับผมนี่ฮะ ท่อลั่นเลยครับผม เดี๋ยวเราไปจอดตรงที่มันมีแสงก่อน นี่ครับทุกคนเป็นไง เดี๋ยวผมหันหน้าเข้าแสงนะฮะโอเค หันหน้าเข้าแสงแป๊บนึง นี่ครับ นี่มีเสียงเบรกลมด้วยครับผม อ่ะ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาแต่งให้ตามสัญญาแล้วนะครับผมเห็นขอกันมาหลายวันแล้วแหละนะครับผมพี่ก็ไม่มีเวลามาแต่งให้สักทีนะครับ ก็วันนี้ว่างๆก็เลยมาแต่งให้น้องๆหน่อยนะฮะ เป็นไงครับผมอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใครอยากเห็นรถคันนี้นะครับผมไปวิ่งตู้หรือว่าวิ่งงานอะไรนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ